เพื่อนๆครับ Bitcoin ดิ่งสู่ 98,000 ดอลลาร์ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญของ Short Term Model หรือต้นทุนเฉลี่ยของผู้ถือครองระยะสั้นนั่นเองครับในคลิปล่าสุดเนี่ยผมก็ได้เอาข้อมูลนี้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ Bitcoin ลงมาทดสอบเส้นนี้นะครับทำให้เกิดแรงซื้อเกิดขึ้นและราคาเนี่ยก็ดีดตัวสู่แสนเหรียญอีกครั้งครับส่วนปัจจัยที่ 2 ที่ผมมองว่าต่อจากนี้เนี่ยที่ Bitcoin จะดีดตัวหรือ Rebound หรือ Pullback ได้นะครับก็มาจาก CME Gap ของ Bitcoin ครับที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้ที่โซน 103,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยในภาพระยะสั้นผมแอบมองว่า Bitcoin เนี่ยจะดีดตัวสู่ 103,000 ดอลลาร์ได้เป็นอย่างน้อยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยโมเมนตัมฝั่งขาลงยังปกคลุมตลาดอยู่นะครับฉะนั้นผมจะมองเป็นเพียงแค่การดีดตัวในภาพระยะสั้นเพื่อที่จะลงต่ออีกชุดหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งยังมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะที่จะส่งผลต่อความผันผวนของราคาในสัปดาห์นี้นะครับหนึ่งในประเด็นสำคัญก็คือในฝั่งของอิหร่านนะครับที่มีโอกาสจะปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับหรือเส้นทางขนส่งน้ำมันที่มีความสำคัญอันดับต้น ๆ ของโลกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยก็ได้ร้องขอให้จีนเนี่ยหยุดให้อิหร่านไม่ให้ปิดช่องแคบตรงนี้ด้วยนะครับในวันนี้ครับผมมีหลายประเด็นมาเล่าสู่เพื่อนฟังกันนะครับในฝั่งของแผนเทรดนะครับและก็จังหวะในการ rebound ของ Bitcoin รวมถึงจังหวะที่เอาคอยเซนเองครับปรับตัวเข้าสู่จุดต่ำสุดในรอบปี นี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเราที่ทำให้พอร์ตเนี่ยโตแบบก้าวกระโดดก็ได้ครับ ตั้งใจฟังคลิปนี้ทุกวินาทีที่ผมพูดนะครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 23 มิถุนายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ เพื่อนๆครับราคา Bitcoin เนี่ยก็ดิ่งแตะ 98,000 ดอลลาร์นะครับ ลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยของ Short Term Model ก็เป็น On Chain ข้อมูลหนึ่งนะที่ผมเพิ่งจะแชร์ให้เพื่อนไปเมื่อวานนี้นั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ราคาก็ดีดตัวกลับสู่แสนเหรียญอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเจาะลึกประเด็นต่างๆกันนะครับว่าสถานการณ์ของ Bitcoin ล่าสุดเนี่ยแข็งแกร่งมากพอหรือยังนะครับที่จะกลับเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งนะครับ เพื่อนๆมองว่านะครับ Bitcoin แข็งแกร่งพอหรือยังครับ ถ้าใครมองว่าแข็งแกร่งแล้วนะคอมเมนต์พิมพ์เลข1ไว้ที่ใต้คลิป แต่ถ้าใครมองว่าจะพักตัวไปก่อนนะครับคอมเมนต์พิมพ์คำว่าพักตัวไว้ที่ใต้คลิปกันหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมองว่าหลายประเด็นเลยที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยสำคัญมากๆนะครับอยากให้ทุกคนตั้งใจฟังทุกวินาทีที่ผมพูดนะครับเพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวันครับส่วนใครที่เพิ่งรับชมก็ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตในทุกๆวันนะครับและใครนะครับที่อยาก support ผมให้กำลังใจผมนะครับผมจะมีการอัปเดตคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์นะครับรวมถึงแผนการเทรดทุกๆสัปดาห์นะครับและก็พอร์ตการลงทุนของผมนะครับอัปเดตให้สำหรับ member YouTube เท่านั้นนะครับเพื่อนๆกดสมัครหน้าช่องได้เลย ตกเพียงแค่วันละ 20 บาทเท่านั้นครับ เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเรามาอัปเดตในฝั่งของข่าวกันก่อนเลยกันนะครับ ก็จับตา4ปัจจัยสำคัญนะครับที่จะกำหนดทิศทางของตลาด crypto ในสัปดาห์นี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของสหรัฐเนี่ยได้มีการถล่มฐานนิวเคลียร์อิหร่านนะครับ และก็ทำให้อิหร่านเนี่ยอาจจะมีการปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับหรือเป็นช่องแคบที่เป็นเส้นทางขนส่งน้ำมันที่สำคัญที่สุดเส้นหนึ่งของโลกนะครับเพราะว่ามีสัดส่วนมากกว่า 20% ของปริมาณน้ำมันที่ขนส่งทางทะเลทั่วโลกนะครับซึ่งหากถูกปิดเนี่ยจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งทะยานและก็อาจจะกระทบต่อเงินเฟ้อนั่นเองครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทางสหรัฐเนี่ยก็ได้ไปเจรจาให้จีนเนี่ยให้อิหร่านเนี่ยนะครับหยุดการปิดช่องแคบตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางอิหร่านก็เหมือนจะมีการอนุมัติให้ปิดช่องแคบตรงนี้แล้วด้วยนะครับฉะนั้นเราก็ระมัดระวังในความตึงเครียดของตะวันออกกลางที่ยังทวีความร้อนแรงอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าทางรัสเซียเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าพร้อมให้ความช่วยเหลืออิหร่านด้วยนะครับฉะนั้นผมมองว่าในเรื่องของสงครามเนี่ยน่าจะยังตึงเครียดกันต่อไปนะครับเพื่อนในวันพุธนี้ครับเพื่อนๆจะมีถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลนะครับต่อรัฐสภาด้วยนั่นเองนะครับและก็จะมีเรื่องรายงานของ PCE ด้วยนะครับซึ่งทางเฟดเนี่ยจะใช้เป็นดัชนีเงินเฟ้อหลักนั่นเองครับและก็ปัจจัยต่อมาประเด็นสำคัญก็คือในฝั่งของแรงขายจาก ethereum ครับส่งผลทำให้เอาคอยหลากหลายเหรียญเนี่ยก็ดิ่งกันทั้งกระดานเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับเริ่มมีการถือสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น หรือเข้าไปถือ Bitcoin หรือมีการถือ Stable Coin มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทำให้ในฝั่งของตลาด crypto เนี่ยก็เกิดการชะลอตัวเกิดขึ้นครับแล้วก็ปัจจัยต่อมาที่สำคัญก็คือการที่ Bitcoin เนี่ยหลุดแนวรับทางจิตวิทยาที่แสนเหรียญนั่นเองครับก็ทำให้เกิดความกังวลเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะเกิดการ drop ตัวลงต่อนะซึ่งปัจจัยที่จะ drop ตัวลงต่อเนี่ยก็มาจากในฝั่งของสภาพคล่องนะครับที่มีการกระจายตัวประมาณช่วง 92,000 ดอลลาร์นะครับรวมถึงประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของ pattern จากในฝั่งของ double top นั่นเองครับซึ่งจะเป็น pattern ในการปรับตัวลงต่อหรือเป็น condition ต่อเนื่องนั่นเองครับก็ถ้าเป็นการ confirm pattern ตรงนี้ก็คือถ้าหาก Bitcoin นะครับปิดหลุด 98,000 ดอลลาร์เมื่อไหร่นะครับก็จะมีโอกาสที่จะ drop ตัวลงสู่ 92,000 ดอลลาร์หรือ target ของ double top นั่นเองครับเพื่อนๆหลังจากที่ Bitcoin นี่ครับ drop ตัวลงต่ำกว่าแสนเหรียญนะครับดิ่งสู่ 98,000 ดอลลาร์เนี่ยก็ทำให้ภาวะอารมณ์ในตลาดเนี่ยยังคงอยู่ในโซนที่เกิดความกลัวเกิดขึ้นอยู่นะครับถึงแม้ในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเนี่ยนะครับราคาจะดีดตัวสู่แสนเหรียญก็ตามนะแต่ภาวะตรงนี้ยังอยู่ในภาวะความกลัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมยังคงมองว่ามันคือช่วงที่เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะในการเข้า short นะครับในฝั่งของ spot นั่นเอง แต่ว่าเราต้องรอสัญญาณการ confirm ในฝั่งของเทคนิคเพิ่มเติมนะเพราะว่าในคลิปล่าสุดเนี่ยผมได้บอกไปแล้วครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเกิดความกลัว นั่นคือโอกาสของเรานะครับออกสภาพคล่องเงินทั่วโลกนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ายังมีการปรับตัวให้อย่างต่อเนื่องแล้ว Bitcoin เนี่ยยังคงวิ่งตามสภาพคล่องของเงินโลกอยู่นะครับก็จะเห็นว่าถ้า Bitcoin ไม่หลุดสักประมาณ 90,000 ดอลลาร์ผมยังคงมองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะดีดตัวตามการเงินโลกหรือสภาพคล่องเงินทั่วโลกอยู่นะครับก็อาจจะมีการทำ all time high ได้อยู่นะครับซึ่งมีหลากหลายประเด็นนะที่ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยจะยังทำ all time high ได้นะเพราะว่าถ้าเราดูตามข้อมูล on-chain แล้วเนี่ยหรือ NUPL นะครับจะเห็นว่ายังไม่ได้เข้าสู่ภาวะที่เกิดความโลภเกิดขึ้นเลยนะเพราะว่าหลายครั้งในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็น cycle ของปี 2021 นะครับก็มีภาวะความโลภปี 2018 ก็เช่นเดียวกันหรือ 2014 และ 2012 ก็เข้าสู่ภาวะความโลภทางนั้นเลยนะครับฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันผมยังคงมองว่า cycle ปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับยังไม่ดีดตัวเข้าสู่ภาวะความโลภเลย ก็แอบมองว่าน่าจะยังมีการทำ all time high ใหม่เกิดขึ้นอยู่ แต่ต้องอดทนรอกับระยะเวลานั่นเองนะครับ และก็ประเด็นสำคัญต่อมาก็คือในฝั่งของ altcoin season index ครับเพื่อนๆกลับลงมาแตะจุดต่ำสุดในรอบปี เพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับโมเมนตัมตรงนี้เนี่ยลงมาแตะจุดนี้เนี่ยเพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้นถ้าเราดูดีๆนะครับก็ผมสังเกตได้เห็นว่าในช่วงปี 2024 นะครับลงมาแตะครั้งหนึ่งแล้วก็ค่อยดีดตัวเป็นจุดต่ำสุดเลยนะครับเพื่อนๆ และก็ในช่วงของวันปี 2023 ครับ แล้วก็เป็นจุดต่ำสุดเลย รวมถึงปี 2022 นะครับ 2021 และก็ 2020 เห็นได้ว่านะครับ 1 ปีเกิด 1 ครั้งเท่านั้นฉะนั้นผมก็เลยมองว่า โอ้โห จังหวะที่ผมเนี่ยเคลียร์ออเดอร์แล้วก็ถือ USDT 100%นะครับ ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันคือโอกาสที่ผมตั้งใจไว้ แล้วก็เป็นไปตามแผนที่ผมได้เฝ้ารอทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นแล้วผมมองว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดของผมแล้วในปีนี้ครับฉะนั้นแล้วผมจะหาจังหวะในการช้อนเอาคอยสวยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปอัปเดตกับเพื่อนๆใน Discord อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค เรามาอัปเดตในฝั่งของไพ่ราคาและก็เทคนิคกันเลยแล้วกันนะครับว่าผมมีแผนเทรดหรือมุมมองยังไงกันบ้างนะครับ ก็ในฝั่งของ Bitcoin นั้นก็ได้บอกไปแล้วนะเท้าความในคลิปล่าสุดนะครับก็คือ Bitcoin นะครับหลุดโครงสร้างในภาพ short term 4ชั่วโมงเนี่ยก็มีการปิดหลุดเส้น EMA สีส้มเนี่ยผมก็จะมองเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเนี่ยมีบทบาท และก็ให้นัยสำคัญที่ Bitcoin เนี่ยจะลงมาตามสิ่งที่ผมอยากให้เกิดก็คือ drop ตัวลงมาสัก 90,000 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าในวันนี้เรามาเจาะลึกในภาพ short term กันก่อนว่าทำไม Bitcoin ถึงอาจจะมีการดีดตัวได้ หรือมีการ pull back หรือ rebound ก็ตามแต่แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันนะครับ ซึ่งประเด็นต่อมาก็คือว่าที่ Bitcoin จะดีดตัวได้ 1 ก็คือ มีการลงมาทดสอบแนวสำคัญของ short term model นั่นเองครับ แล้วก็เป็นการลงมาแตะเส้นค่าเฉลี่ยสีน้ำเงิน มีโอกาสที่จะดีดตัวเนื่องจากนะครับมีสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นในภาพ 1 ชั่วโมง CME gap ของ Bitcoin นะครับที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีช่องว่างของ CME gap หรือผมได้มีการอัปเดตบอกเพื่อนใน Discord ไปแล้วนะ CME gap ที่ 103,600 ดอลลาร์ประมาณนี้ผมจะมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนะครับฉะนั้นแล้วใครที่จะเทรดในภาพ short term นะครับจะมีการดีดตัวได้ในภาพระยะสั้นที่ประมาณช่วง 103,000 ดอลลาร์นะครับขึ้นมานะครับฉะนั้นแล้วใครที่จะเล่นสั้นก็สามารถโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นได้ในภาพ short term นะครับเพราะว่าหากราคามีการ drop ตัวลงมาอีก 1 ชุดเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะ confirm สัญญาณ bullish divergence ในภาพ 4 ชั่วโมงด้วยนั่นเองนะครับสำหรับการที่จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นครับเพื่อนๆก็อาจจะรอแถวๆช่วง low เดิมแถวๆนี้ หรือเป็นการหลุด low ก็ได้ แต่ต้องรอ confirm divergence เท่านั้น และเป็นการเทรดในภาพระยะสั้นเพื่อที่จะดีดตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้มองว่าการดีดตัวในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการกลับตัวได้ ผมจะมองเป็นการดีดตัวเพื่อที่จะ sideway ออกข้างไปสักระยะ แล้วผมจะรอดูท่าทีของโมเมนตัมในตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีแรงมากพอหรือยังที่จะกลับตัวได้นั่นเองนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยประมาณ 97,000เนี่ยนะครับถ้ามีการ drop ตัวลงมานะครับจะเป็น target ในการนับ wave พอดีเลยนะครับที่ผมได้มีการแชร์ไปก็คือ เป็นการปรับตัวลงขา C หรือจบขา 2 พอดีนะครับตั้งแต่โซนประมาณช่วง 97,000 หรือประมาณ 95,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าทำไมนะครับถึงอาจจะมีการ drop ลงอีกสักชุดหนึ่งนะครับก็เห็นว่ายังมี CME gap ของ Bitcoin อยู่ที่โซนด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับตามที่คลิปเมื่อวานที่ผมได้บอกไปเลยนะครับก็คือ 97,000จนถึง 96,000 ดอลลาร์หรือล่างสุดก็คือประมาณ 91,000 ดอลลาร์โดยประมาณนั่นเองครับซึ่งผมจะมองว่าอาจจะมีการลงมาปิด gap ตรงนี้ก่อน แล้วดีดตัวขึ้นไป ผมจะมองเป็นชุดประมาณนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ก่อนปิด gap จุดนี้นะครับและไปปิด gap ด้านบนและลงมาใหม่แบบนี้ แล้วก็ sideway ออกข้างไปแบบนี้นะครับผมจะมองภาพรวม Bitcoin เนี่ยเป็นประมาณนี้ ผมมองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปปิด gap นะเพราะว่าพฤติกรรมในอดีตเนี่ยมักจะขึ้นไปปิด gap หรือเคลียร์ gap อยู่เสมอเลยไม่เกินใน 1 สัปดาห์ และก็สถิติในเรื่องของน้ำมันนะครับหากน้ำมันมีการดีดตัว Bitcoin มักจะพักฐาน ซึ่งเขาก็เกิดการพักฐานแล้วนะครับและ Bitcoin จะดีดตัวตามน้ำมันในอีก 1 สัปดาห์ต่อมา ผมก็เลยมองว่าในช่วงสัปดาห์นี้แหละนะครับถ้าหากเขาเกิดสัญญาณการกลับตัว ไม่จะว่าจะเป็นในฝั่งของ time frame 4ชั่วโมงหรือ time frame 1 ชั่วโมงก็ตามแต่ ผมจะมองว่า Bitcoin เนี่ยจะมีการ pull back หรือ rebound หรือเด้งในภาพ short term ได้นะครับก็จะมองเป็นเคสประมาณนี้ก็คือลงมาและโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นได้ 1 ไม้นะครับส่วนต่อมาคือผมก็จะมองเทรดตามเทรนด์ไปก่อนหรือตามโมเมนตัมไปก่อน ก็คือหากมีการดีดตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นมาทดสอบ trend line แล้วเนี่ยแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับสมมติเรา TP ฝั่งขาขึ้นแล้วเนาะนะครับผมก็จะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงอีก 1 ชุดนะครับก็จะมองว่าชุดนี้จะเป็นชุดสุดท้ายที่จะกดเทรดฝั่งขาลงเพราะผมแอบมองว่าโมเมนตัมในภาพ daily เนี่ยนะครับถ้าเราดูตามในฝั่งของ RSI มีช่องว่างในการ drop ลงมาที่โซน oversold เนี่ยอีกไม่มากเท่าไหร่ แต่ว่า stochastic เนี่ยลงมาแล้วเช่นได้ว่าชุดที่ RSI เนี่ยลงมาแตะโซน oversold มันแทบจะเป็นจุดต่ำสุด แล้วราคาเนี่ยก็เกิดการดีดตัวเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นมีเพียงไม่กี่ครั้งครับที่ RSI เนี่ยลงมาแตะโซน oversold เลยนะครับก็เห็นว่านะครับในช่วงอดีตเช่นเดียวกันนะครับในช่วงนี้นะครับแตะโซน oversold เริ่มเป็นชุดที่เริ่มจะมีการดีดตัวเกิดขึ้นแล้วฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่านะครับราคาเนี่ยอาจจะมีการลงมาทดสอบแถวๆช่วงโซนนี้นะครับที่ผมได้คาดการไว้นั่นเองนะครับโอเคมาดูกันต่อในฝั่งของ ethereum นะครับ ethereum เนี่ยนะครับก็เริ่มมีแรงซื้อเกิดขึ้นนะแต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยยังคงเป็นฝั่งขาลงฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า ethereum เนี่ยจะมีการเด้งได้ในภาพ short term แต่จะมองเป็นการเด้งเพื่อที่จะลงต่ออีกสักชุดเนี่ยซึ่ง target สวยๆ ผมแอบมองสักประมาณช่วงโซนของแท่ง imbalance นะครับสักประมาณช่วง 1,900 ดอลลาร์ลงไปแถวๆนี้นะครับน่าจะมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นหรือ RSI เนี่ยใกล้จะมาแตะโซน oversold แล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับในช่วงอดีตเลยนะครับที่ RSI เนี่ยแตะโซน oversold แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นจุดต่ำสุดแล้วก็ ethereum เนี่ยดีดตัวได้เลยนะครับฉะนั้นผมจะมองว่าเป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ ethereum ถ้าหากมีการ drop ตัวลงมานั่นเองครับหรือถ้าในฝั่งของการนับ wave นะครับ ethereum เนี่ยก็จะเป็นการขึ้น B เพื่อที่จะลง C นั่นเองครับก็รอโฟกัสแถวช่วงsupply zone แล้วกันนะสักประมาณช่วง ฟิโบนัชชีที่ 0.5 นะหรือประมาณช่วง 2,490 ดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยก็จะแถวช่วง EMA นี่แหละนะครับแถวๆนี้เพื่อนๆครับในฝั่งของแผนการเทรดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะทยอยอัปเดตใน Discord แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถตามเข้ามาดูกันได้แบบฟรีๆนะครับซึ่งผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็ผมได้มีการอัปเดตออกภาพรวมตลาดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราควรจะโฟกัสอะไรยังไงกันนะครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆใน Discord ไปแล้ว ก็สามารถตามเข้ามาดูกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับอยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นนะครับเข้าใจการลงทุนมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆก็สามารถสแกน QR Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอได้ หรือคลิกลิงก์ Discord ที่อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินเข้ากลุ่มนะครับและกด Open a Ticket จะมี ticket ส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยเด้งขึ้นมาเพื่อนๆกดที่ ticket ของตัวเองนะครับจะมีทางทีมงานเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆคุยในแชทนั้นได้เลยนะครับเพื่อนๆครับในฝั่งของทองคำเนี่ยผมก็มองเป็นชุดในการ sideway อยู่นะครับซึ่งจะมองเป็นชุดในการย่อเพื่อที่จะเทรดฝั่งขาขึ้นได้อยู่นะก็เดี๋ยวลงมาทดสอบแถวๆสักช่วง low เดิมอีกครั้งหนึ่งนะหรือเส้น EMA เส้นสุดท้ายนะครับหรือเส้นสีเหลืองเนี่ยเพราะว่าในอดีตเนี่ยพอเขาลงมาทดสอบเนี่ยเขามักจะมีแรงซื้อเกิดขึ้นได้นะผมก็อาจจะรอในการ sideway อีกสักชุดหนึ่งนะครับก็จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกันนะเพราะว่าในฝั่งของแรงจาก MACD เนี่ยพยายามดีดตัวขึ้นเหนือศูนย์อยู่เหมือนกันนะครับโฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับดู low ล่าสุดเนี่ยค่อย cut ออกมาแล้วก็ wait and see ท่าทีตลาดอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆในฝั่งของแผนเทรดทองคำนะครับหรือใครที่กำลังเทรด forex หรือทองคำอยู่นะครับเพื่อนๆก็อย่าพลาดโอกาสหรือความลับตรงนี้นะครับเพราะว่าใครที่เทรดอยู่เนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆไม้ที่เพื่อนๆเทรดด้วยนะครับก็คือ auto rebate นั่นเองครับเพื่อนๆ XM ที่อยู่ใต้คลิปของผมหรือใน Discord ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับ auto rebate ทันทีเลยนะครับก็สามารถ support ผมได้ง่ายๆเพียงแค่เทรดที่ XM ภายใต้ลิงก์ของผมนะครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้ผมก็มองว่า Bitcoin เนี่ยจะมีความผันผวนเกิดขึ้นในโซนประมาณช่วง 97,000 จนถึง 96,000 หากมีการลงมาทดสอบโซนนี้เนี่ยอาจจะเกิดสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น และอาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดการ rebound หรือเกิดการดีดตัวทะยานสู่ 103,000 ดอลลาร์ได้นะก็ขึ้นไปปิด gap ด้านบนอีกทีนึงหรือขึ้นไปเคลียร์สภาพคล่องด้านบนด้วยนะครับซึ่งขึ้นไปจุดนั้นเนี่ยผมจะมองเป็นเพียงแค่การดีดตัวในภาพ short term เท่านั้น และจะมองว่าตลาดเนี่ยอาจจะมีการ sideway down ต่อได้ หรือเป็นการ sideway ออกข้างได้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะครับถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับซึ่งใครที่อยากได้ไอเดียในการเทรดหรืออยากเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้นเพื่อนๆสามารถตามเข้ามาพูดคุยใน Discord ได้นะครับผมจะมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์เลยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนะครับดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ